และ
เค็ม
ปลาแรมปลาแรม และนี่คือ Roman Bath นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นโรงอาบน้ำ ของอังกฤษในยุคนั้นตั้งแต่สมัยอาณาจักรโรมัน ต้องบอกว่านี่คือสถานที่ที่ไม่ใช่แค่อาบน้ำแต่มันเป็นสถานที่ในการพบปะเข้าสังคมกันของคนในยุคนั้นด้วยฮะ ลงไปดูชั้นล่างกันครับ จำได้เขาจะมีทำเป็นภาพให้ดูในสมัยก่อนเลย นี่ไง เนี่ยเอาคนมาแสดง ชอบมาก เนี่ยครับ ที่เขาขุดเจอเนี่ยที่บอกว่าเป็นคอดอน คือมันเจอไม่สมบูรณ์ไม่ครบแต่ว่าก็ทำให้เราเห็นว่าสมัยนั้นเขางานศิลปะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ชอบการที่ทำแบบจำลองยุคนั้นให้เราเห็นภาพว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ยังไงนะ มีอาร์ตคัทคนหนึ่งนั่ง ได้กลิ่นน้ำแร่ อ๋อนี่คือสถานที่จริงหมดเลยนะฮะ เนี่ยที่เป็นซากปรักหักพังแต่ว่าเขาทำทางเดินให้เราสามารถเดินผ่านได้ เขียนด้วยนะครับว่าอย่าลืมไปชิม spa water ด้วยนะ กินได้เหรอ นี่นะเหรอที่เธอให้ฉันชิม Spring of Hot Water ปะแลมปะแลม <laughs> และ
เค็ม
ปะแลมปะแลม